สบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องดำเนาะป้าลุง มื้อนี้กะแม่เพิ่นเข้าครัวอีกแล้วเนาะป้าลุง เพิ่นจักสิมีอีหยังก็บ่ฮู้ โอ้ เพิ่นซอยอยู่นอกพู้นเนาะป้าลุง สิแม่นอีหยังหั้นน่ะ เพิ่นซอยหยังหั้นป้าลุง เพิ่นซอยข่าป้าลุง เพิ่นสิซอยข่า เพิ่นเตรียมซอยข่าไปตำป้าลุง ตำข่าหั้นเด้ ตำข่าเฮ็ดแจ่ว เป็นแจ่วเด้เนาะป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องดำป้าลุง
ซอยข่า
ซอยข่าเพิ่นสิตำ มากะยาก
ช้างหำ
ป้าลุง แม่เพิ่นซอยข่า
อาบน้ำนำพ่อไป
นี่ป้าลุง
อยู่ห้องน้ำ
ป้าลุง เพิ่นสิเฮ็ดแล้วแล้วบ่เนาะป้าลุง ก็บ่ฮู้ เพิ่นสิเฮ็ดแล้วแหละ เพิ่นซอยๆๆใส่ถ้วยแล้วก็ไปตำเนาะ ตำ นี่ป้าลุง เพิ่นซอยๆ กล้องบ่โฟกัสป้าลุง
เก็บผักกาดให้แน่
นี่
เก็บผักกาดให้แน่
ป้าลุง ข่าเนาะ เฮาก็สิเอาซามไปเก็บผักกาดป้าลุง ฮะ เก็บอยู่นั่นแล้วเฮาอะ เบิ่ง มาเบิ่งสวนก่อน อันนี้สวนผักกาดป้าลุง กับต้นหมากพร้าว ต้นหมากพร้าว สิเป็นสวนผักกาดเนาะ ไอ้ผักกาด อันนี้แม่นบ่ผักกาด ผักกาดน้อยอันนี้นะ ต้นหมากพร้าว น้องอึ่งน้องนิ่ม ลุงเพิ่นบอก ปลูกให้น้องอึ่งน้องนิ่มเด้อเพิ่นว่า เพิ่นซื้อให้เนาะป้าลุง เพิ่นซื้อ เพิ่นเก็บผักกาดเลยเนาะ ผักกาด กาดน้อย เอาไปใส่หน่อยนึง พอไปใส่มันหอมเนาะ อันนี้เป็นผักกาดน้อยเนาะ อันนั้นก็สิเป็นต้นมะพร้าวของน้องอึ่งน้องนิ่มเนาะ นี่เป็นต้นมะพร้าวของน้องอึ่งน้องนิ่ม นี่ป้าลุงของเพิ่นเนาะ นี่แหละของเพิ่น ต้นมะพร้าวของเพิ่นเนาะ ป้า จะมางามแท้ต้นมะพร้าว ปีหนึ่งได้กินเลยนะป้าลุง ไปตำกันต่อ ป้าลุง เฮาก็มาเก็บผักกาดใหญ่เนาะบัดนี้ นี่เด้ ป้า ผักกาด นี่เด้ป้าลุง แม่นบ่นี่ผักกาดนี่ ลุงเฮาก็เอากระชามมาใส่จุบดีเนาะ เก็บเอาผักกาด นี่เด้อป้าลุง ผักกาดเป็นแบบนี้แหละ นี่แหละ ลกเอาเลยเด้อป้าลุง ลกเอาเลย กล้องเปียกสั่นเนี่ยป้าลุง จับมือเดียวดิ นี่ป้าลุง เฮาก็ลกเอาเลยเนาะ นี่ ลกเอาไปเลย ลกไป ลกไป กะสิตำข่ากินหั่นแหละป้าลุง ตำเป็นแจ่วแซ่บเด้อป้าลุง ไผมีข่าก็ลองตำเบิ่งเด้อป้าลุง แซ่บได้ ตำใส่ เดี๋ยวเฮาก็สิไปให้แม่บอกแล้วเนาะ วิธีตำเนาะ วิธีตำข่า ผักกาด ผักกาดลุง เฮาก็พอแล้ว เอาเท่านี้ก็พอผักกาด ก็ได้มาแล้ว ก่อนอื่นก็เทน้ำใส่ผักกาดก่อนเนาะ แล้วก็ล้างดีๆ เนาะ บ่ให้สารพิษมันออกแล้ว อันนี้ป้าลุง นี่เพิ่นก็ได้เอาทำการเอาข่า เวลาตำนะเนาะป้าลุง ตำนะ เอาหมากพริก เอาพริก แล้วก็แป้งนัว แล้วก็เกลือป้าลุง แล้วก็ถอกข่าลงกับผักหอมเนาะ หน่อยหนึ่ง เอาผักหอมใส่ไปหน่อยหนึ่งเนาะ ลุงเพิ่นก็ได้ทำการตำ นี่ป้าลุง มันก็อยากกระเด็นเนาะ ไผมีข่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บๆ ป้าลุง ก่อนอื่นก็เฮาก็เอาหมากพริก แล้วก็หมากพริกผงเด้อป้าลุง ขั่วๆ อันนี้ แล้วก็เอาแป้งนัวลง แล้วก็เอาเกลือ แล้วก็เอาข่าลงเนาะ แล้วเอาผักหอมใส่หน่อยหนึ่ง เอาเสร็จ นี่ เวลาออกมามันก็สิเป็นแบบนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละเนาะป้าลุง เวลามันออกมา ป๊า เผ็ดเด้นี่บัดนี้ เฮาก็สิมีเมนูเดียวเลยแหละ ตำข่ากินกับข้าว ตำข่ากินกับข้าว นี่ข่ามันก็อยากมืดได้อยู่เรื่องลุมครก มันก็สิหึ่นๆ เนาะป้าลุง สิหึ่นๆ ว่าตำข่าเด้มันสิหึ่นๆ ว้า ภาพคือแจ้งคักแท้ แล้วป้าลุง เพิ่นก็สิใส่ถ้วยเนาะ ภาพออกมามันสิเป็นแบบใดเนาะ
ฝนบ่ตกมื้ออื่นสิไปกินแกงเห็ดปวกนำแม่น้องเพ็ญจ้ะ
เห็ดปวกหลาย
แกเบิดแล้วบ่จัก
เอาปลาแดกลงนำ ปลาร้า ลุง ปลาร้า เอาปลาแดกใส่ ปลาร้าอันนี้ลุง นี่ น่าออกมาเอาปลาร้าใส่นำเด้อป้าลุง ใส่ถ้วยเมี้ยนต่างหากเลย และมามันก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะ
แจ่วข่า
ไผอยากอะลองทำเบิ่งเนาะ แจ่วข่า นี่ แซ่บเด้อป้าลุง มีเมนูเดียวนี่แหละเนาะ ไป ไปพ่อ
ข่า
แจ่วบองข่า ไปถ่าพ่อๆ กันตอนกินเนาะป้าลุง มากินนำกันป้าลุง แซ่บๆ เบิดละ นี่แหละป้าลุง เมนูป้าลุง
สบายดี พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนสมองสุบอนผู้ติดตาม
เมนู
กินข้าวนำกันเด้อ
คลิปน้องดำมากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวตำข่า
ตำข่าแล้วก็ตำบักถั่ว
แล้วก็ตำบักถั่ว เขาก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว
มีแต่ของแซ่บๆ เกี่ยวกับข้าวเจ้า
เกี่ยวข้าวเจ้า ฮักกันแล้ว แล้วเบิดแล้วบาดนี้ได้ถุง
ยังแต่ปั่นเนาะป้าลุง
ยังจะรอปั่นเขา
มีตำข่าแล้วก็ตำบักถั่วมากินนำกันป้าลุง ใส่เลย มะเขือไป กินอะไรมะเขือ
เขือข้างกบ
แซ่บลูกไปลุงตำข่า ไปแม่ก็เล่าเห็ดบางเนาะเขาก็บอกสูตรไปแล้วเนาะ เขาก็บอกสูตรไปเลยเนาะวิธีตำข่ากิน เป็นแจ่วอบเนาะ
กำลังหิวข้าวพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้อง
สบายดีปะลุงมา
ไว้ดีบะดุง
มาเด้อกินข้าวนำกัน
มาเด้อกินข้าวนำกัน ให้น้องกิน เอา
<laughs>
มือ
กินได้ว่ามีแต่ขี้ดินทรายครับ
ไปล้างก่อน ล้างก่อน ล้างก่อน
นี่ก็มันยังไงชีวิตได้เลย
โอ้ยมอง อย่ามาเล่นขี้ดินทรายอยู่พุ่นละ
กินข้าวใหญ่ๆไปลุง มันถามคนไปลุง
ลุงยอดก็ไปปั่นเขายังไม่ทันมา
เจ้าไปลงเกี่ยวข้าวง่าย จนเจ้าเพิ่นไปไส
ปั่นเขา
เพื่อนเขาบ่ ไปแบ่งค่ะ
ป้าลุง คลิปนี้เฮาก็สิลาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ซุเพิ่นก็อิ่มเบิดแล้วแหละเนาะป้าลุง ลาแล้ว สบายดี อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม แล้วก็กดติดตามเบิ่งให้จบคลิปให้เด้อป้าลุง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาลุ้นมาชมช่องน้องดําเนาะ บรรยากาศก็เพลๆ เนาะ เที่ยงๆ นี่แหละ ไปแล้ว สบายดี